สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายล่านะครับ นะครับมื้อนี้อยู่กับผมนะครับ จอห์นสายล่า นักเห็นลมแอร์กัน PCP นะครับ เป็นระยะเวลาที่ ยาวนานนะครับ ก็คือ ช่วงเวลาที่ผมหายไปนะครับ ด้วยหลายเหตุผล เอ่อ น้ำท่วมนะครับ น้ำมันหลากนะครับ ช่วงนี้เอ่อพายุเข้า ไม้ที่ผมไปใส่นั่นที่เคยใส่หั้น นะครับก็เจอน้ำท่วมเหมือนกัน ที่ผมไปพาพี่น้องไปใส่ในในคลิปแรกที่ เอ่อที่มันบ่ได้นะครับ ที่ผมพาพี่น้องลงห้วยนะครับ ที่มันมีน้ำอยู่น้อยๆแต่แต่ตอนนี้ก็ไปบ่ได้แล้วครับ น้ำมันหลากนะครับนะครับ ต่อจากนี้ ไปก็คือผมอาจสิได้อาจสิได้ลงคลิป ห่างๆแหน่นะครับ อาทิตย์ละเที่ยหรือสองอาทิตย์เที่ยนะครับ หรืออาจสิอ่ามี อ่าอาทิตย์ละสองเที่ยก็มีครับ หรืออาจสิลงบ่อยๆก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆนะครับ หมายที่สิไปหาใส่บ่วงพาพี่น้องไปล่า ครับ ช่องของผมนะครับ เอ่อที่บ่ได้ล่านะครับเป็นซี้นะครับที่ ด้วยนี่แหละเหตุผลหลักๆก็คือฝนตกนะครับ ตอนนี้ยังตกอยู่ครับที่ผมมานั่งอัดวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เอ่ออยากเอ่อเห็น F เอ่อเห็นพี่น้อง อ่าหลายๆช่องนะครับ ที่ลงคลิปหลาย มื้อละคลิปสองคลิปนะครับ ผมก็อิจฉาอยู่นะครับ ว่าจะลงนำอยู่นะครับ เพื่อบ่ได้ขาดการติดตามจาก พ่อพี่น้องแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่หรือ แฟนคลับ FC นะครับหลายๆคนนะครับ ที่กดติดตามไว้นะครับ ว่าสิมีหยังมาโชว์แหน่มีหยังมาลงคลิปแหน่นะครับเบิ่งนะครับ แต่ว่าคาดว่านะครับ ในช่วงประมาณ ถึงหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ นั่นแหละครับ แต่ลงคลิปที่จะค่อนข้างจะ บ่อยๆแหน่นะครับ ก็คือผมสิออกล่า นะครับ อ่าหาใส่บ่วงแหน่นะครับ แล้วก็ ยิงหนูด้วยปืนอัดลม PCP แหน่นะครับ ในช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวก็สิลงคลิปให้เบิ่งหลายคลิปนะครับ แล้วก็ผู้ใดที่อยากจะเบิ่ง อ่าในระบบกลไกปืน ที่ผมได้รีวิวไว้ครั้งก่อนหั้นอ่า อยากเฮ็ดปืนที่เตรียมที่จะการอ่าในฤดูการล่านะครับก็ให้ เบิ่งได้นะครับ ในคลิปต้นๆค้นหาเบิ่งนะครับ ในช่องของผมก็คือสายล่านักเรียนล้ม PCP นะครับแอร์กัน PCP นะครับได้เลยนะครับ ก็มีหลายๆคนที่กำลังศึกษานะครับ เขาเขามาเฮ็ดแล้วก็หาศึกษา ตามเพจต่างๆ ตามช่องต่างๆนะครับ สำหรับช่องผมนะครับก็ได้เฮ็ดใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ครับปืนของผมนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ ในช่วงเกี่ยวข้าว ได้ลง ดูแน่นะครับ ได้เบิ่งดูแน่ ได้ หลายๆช่องที่เฮ็ดปืนเสร็จแล้วนะครับ ก็สิได้ออกล่านะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันเบิ่งนะครับแต่มื้อนี้เดี๋ยวผมก็มี อ่า อุปกรณ์นะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมาเสริมใหม่ อ่าของตัวเก่านะครับ อ่าก็คือ อุปกรณ์หนึ่งอัน ก็คืออ่าลูกเลื่อน ตัวป้อนกระสุนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ นะครับ มาเบิ่งกันครับตัวป้อนกระสุนนะครับ ที่ผมสิได้ อ่าเฮ็ดใหม่นะครับ ก็คือ เฮ็ดมาแทนตัวเก่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือเข็มป้อนนะครับ ตัวเข็มป้อนนะครับ เข็มป้อนกระสุนนะครับ นี่นะครับ เมื่อเทียบกับตัวนี้นะครับ ที่ในแบบที่ผมเฮ็ดนะครับ บ่ใครอยู่นะครับก็นั่นนะเบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็คือผมจะใส่อ่าตัวป้อนเข้าไปในลำกล้องนะครับ แล้วก็ เจาะ เดือยใส่ตัวนี้นะครับ ให้มันโผล่ออกจากอ่าลำกล้องหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่สปริงนะครับ นะครับ แล้วก็ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนแล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงถอยออกมานะครับ ดึงถอยออกมานะครับ ดึงถอยมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ ปึ๊บกลับไปนะครับ แล้วก็หมุน ไปนะครับ กลไกก็มีง่ายๆเท่านี้นะครับ แต่ว่า ตัวเก่านั่น มันมันมันบ่ ใช้งานบ่ดีปานใดครับ มันได้ใช้ในการป้อนกระสุนโดนโพดนะครับ แล้วก็ผมก็สิได้เจาะ อ่าใส่ แล้วก็เอ่อติดตั้งใส่ หม้องเก่านะครับ แต่ว่าเอาตัวลูกเลื่อนตัวเก่าออกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวเก่านะครับ มันป้อนกระสุนช้าโพดนะครับ หลายคนเบิ่งๆแล้วก็สิมาเบิ่งชัดๆแล้วปึ๊บอ่าเบิ่งผิวเผินมันอาจสิงามนะครับ แต่ว่าผมมาเบิ่งนั่งเบิ่งคักๆแล้ว มันบ่ work นะครับ กากนะครับ ขี้ร้ายโพดนะครับบ่สมเฮ็ดบ่สมปืนนะครับ นี่ครับเอายางได้เอายางมัดไว้เอานะครับ เพื่อกัน นะครับ นะครับ กัน กันอ่ามันนั่นเวลาลมตีปึ๊บมันสิ เด้งออกใส่อั่นมันสิใส่อั่น นั่นนะครับ ตาเรานะครับ ซึ่ง อ่าที่ผมที่สิเฮ็ดได้เพิ่มก็คือ ผมก็สิ เอาแต่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ มาเป็นนะครับ มาเป็นตัวนี้แทนนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง อ่าพี่น้องเบิ่งแบบแล้วนะครับ นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะลักษณะตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้วางแผนไว้แล้วว่าผมสิเฮ็ดให้มันแล้วนะครับภายในอาทิตย์นี้นะครับ ตัวนี้มันอ่าตัวเก่านี่มันเป็นจั่งซี้ครับนี่ ครับ ทีแรกผมว่ามันสิมันสิ เฮ็ดใช้งานดีมันบ่แม่นนะครับ พยายามมันไม่ออกนะครับมันป้อนกระสุนช้าครับใช้ระบบเดือยล็อกนะครับ ล็อกข้างนอก นะครับ ที่ อ่าที่เรียกว่าที่คล้ายๆกับ ลูกเลื่อน อ่า เอ็ม สิบหก นะครับ นะครับสำหรับที่ติดตั้งใส่นะครับก็คือผมสิเจาะรูตรงนี้นะครับ เจาะรูตรงนี้นะครับ แล้วผมก็สิอาจสิวางแมกกาซีนนะครับใส่ในนี้ติดทางนี้นะครับ ดันลูกเข้ามานะครับ แมกกาซีนนะครับแล้วใส่สปริงดันลูกเข้ามานะครับมันเป็นหลอดนะครับประมาณแปดมิลนะครับติดตั้งใส่นี้นะครับ เวลาเราดึงออกปั๊บนะครับ ลูกก็สิแล่นเข้านะครับ ลูกลูกก็สิแล่นเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนปึ๊บเข้าไปปั๊บป้อนเป็นหนึ่งลูกนะครับ อาจจะใส่ประมาณจากแปดลูกเก้าลูกนะครับติดแมกกาซีนข้างๆนะครับ แนบไปนี่นะครับ นี่คือข้อที่ผมจะเฮ็ดนะครับ ก็ผมก็ได้ ไอเดียมาจากเพจ อ่า เพจ อ่า บางเพจนะครับที่ผมได้มาผมขอ copy เพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าด้วยความยินดีเอาไปเลยครับนะครับเพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะครับผมก็เลย ติดตั้งให้ตรงนี้นะครับ ที่ผมเปลี่ยนเอ่อตัวป้อนกระสุนใหม่ครับผมจะเจาะนี่นะครับเข้าไปนี่ แล้วก็ ให้กระสุนแล่นเข้านี่นะครับ เฮ็ดเป็นแมกกาซีนทั่วๆไปนะครับ เลื่อนมาปุ๊บเข้าปั๊บนะครับแล้วก็เลื่อนออกไปนะครับแล้วก็ล็อกข้างใน หมุนไว้นะครับสำหรับกลไกนี้มีส่ำนี้นะครับง่ายๆครับผม นะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับอ่าลูกเลื่อนตัวเก่าลูกป้อนตัวศูนย์ตัวเก่านี่ครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เบิ่งแล้วก็ ผมก็เลยบ่เอานะครับผมจะเปลี่ยนใหม่ นะครับ แขน นะครับ จาก พู้นล่ะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวพู้นล่ะ อ่า อุปกรณ์ทุกอย่างหลายๆอย่างที่ผมที่ผมมันติดตั้งก็คือหนึ่งนะครับกล้องติดปืน ที่ที่สำหรับถ่ายวิดีโอนะครับบ่แม่นกล้องเล็งนะครับ
Yeah!
กล้องติดปืนนะครับสำหรับถ่ายวิดีโอ ซึ่งผมก็บ่ทันได้ติดตั้งอยู่ผมกำลังคิดอยู่ว่าสิติดตั้งใส่หม้องใดนะครับ มันสิได้เฮ็ดหยังหลายบ่แต่ตอนนี้ก็หนักอยู่นะครับประมาณสามโลกว่าแล้ว นะครับมันสิเข้าสี่โลได้แล้วบุครับ แล้วก็เอ่อ ในเอ่อ อีกสีนะครับ สีผมซื้อมาแล้ว บ่ทันพ่นนะครับ เวลาบ่มีแล้วก็อยู่ใกล้ผู้เฒ่านะครับ มันพ่นสีบ่ได้ก็ต้องท่าเวลา เดี๋ยว สัตว์ที่เราล่ามันสิเห็นนะครับ เวลาเราแกว่งไป แกว่งปืนไปนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ฝากถึงผู้ที่จะศึกษา ผู้ที่จะเฮ็ด อ่า ปืนลม PCP นะครับ เฮ็ดไว้เพื่อมาหากินนะครับ เพื่อเป็น ยามอยู่บ้านว่างๆนะครับ ยามมื้อคืนอยากไปหาเล่นหาเที่ยวเลาะ หายิงนกยิงหนูนะครับ ก็เบิ่งได้หลายๆเพจนะครับ หรือเพจผมก็ได้นะครับ ผมอาจสิอธิบายบ่ละเอียด แต่ว่า ผมก็มีแน อ่า แนวทางมีส่ำนี้นะครับ ที่ผมได้ เฮ็ดไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฝากไว้นะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลก์นะครับ แล้วก็ แล้วก็ฝากบอกต่อๆมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะ มีหมู่หลายคนนะครับ ที่สนใจมีเพื่อน ทำมาหากินแบบที่ว่าใช้ปืนลมนะครับ บ่มักเอาแบบสูบมือหรือแบบไอ้มักแบบนี้ก็ ค้นหาเบิ่งได้หลายๆเพจหรือเพจผมก็มีนะครับ ในกลไกระบบการทำงานของมันนะครับสำหรับมื้อนี้ ผมก็บ่มีหยังหลายนะครับเว้ามาโดนแล้วนะครับ ตื่นมาแต่เช้าหน้ายังบวมอยู่ตายังบวมอยู่นะครับ มานึ่งข้าว เป่าไฟ สำหรับมื้อนี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ